สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่พลังงาน random วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม คนที่พยายามไม่ได้เป็นคนที่ใช่ ราทีความรู้สึกรอรักเก่า บางคนรอความสัมพันธ์รักเก่าทั้งๆที่มันจบไปนะ เพราะอะไร เพราะเจ้ารักเก่าเนี่ย คนคนนั้นน่ะดันมาทิ้ง เขาเรียกว่าทิ้งความรู้สึกว่าวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาก็ได้นะ เนี่ย ทำไมต้องรอ ทำไมต้องพยายาม แล้วพยายามแล้วเราก็ไม่รู้ปลายทางเราจะได้ใจเขาหรือเปล่า วันนี้จัดการให้ค่ะ ใครที่ยังมีความรู้สึกรอรักเก่า เราจะมาบอกคุณว่าควรรอหรือไม่ควรรอนะคะ เจ้าของพลังงานคลิปนี้นะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีเมถุนนะ ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนักพยากรณ์อยากจะบอกว่า เดี๋ยวเป็นตัวแทนหยิบให้ ขอดูพลังงาน energy ของคุณหน่อย ว่าคุณ power ของคุณอะในการที่เป็นตัวของตัวเอง หรือรอเขาจนเสียความรู้สึกเสียศูนย์หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ กับนักพยากรณ์วาสนาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กับเรื่องราวความรู้สึกนี้ random คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม คนที่พยายามไม่ได้เป็นคนที่ใช่ ราทีความรู้สึกของการรอรักเก่า มา ขอดู energy คุณนิดนึง คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในรักเก่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเนี่ย คุณชอบทดความรู้สึกเอาไว้ในใจว่า เอาน่า เราเคยลำบากมาด้วยกัน เขาจะลืมเราเลยเหรอวะ เราเคยสู้มาด้วยกัน ตอนมีเรามีด้วยกัน ตอนหมดเราก็เขาเรียกว่าตอนอดอดด้วยกัน พอยามมีเราก็ต้องมีด้วยกัน เราสู้กันมาขนาดนี้เราคบกันมานาน คุณรู้สึกผูกพันเขามาก แล้วคุณก็เอาตัวเองเนี่ยไปคิดในแง่มุมของเขาว่า เฮ้ย เขาจะใจดำกับคนที่อยู่ตอนลำบากเคยอยู่กับเขาเหรอ เอาละ เคยช่วยเหลือกันเนี้ย เขา แหม เขาจะใจดำขนาดนั้นเลยเหรอ ความรู้สึกนี้มันยังวนเวียนอยู่ในอารมณ์ของคุณในตำแหน่งของอดีต ขอดูปัจจุบันนิดนึง ปัจจุบันคุณอยู่คนเดียวค่ะ นะคะคุณใช้ความพยายามอย่างมากที่จะเรียนรู้ใจเขาศึกษาใจเขาทั้งๆที่ในอดีตเราคุยกันรู้เรื่องนะ เหมือนคนคุยกับคน แต่ในปัจจุบันคุณกำลังใช้จิตวิทยาคุยกับ อะไรสักอย่างหรือใครสักคนหนึ่งที่คุณกลับเริ่มมองเหมือนคนแปลกหน้า เขาดูเปลี่ยนไปนะ เป็นไพ่ตำแหน่งคนกับราชสีห์ ต่อมาค่ะ อนาคตของคุณคือ เขาอาจจะไปมีทิศทางความรัก คุณสังเกตนะไพ่คู่ไพ่คู่แล้วกลายเป็นไพ่เดี่ยวไพ่เดี่ยวก็คือตัวเขาแต่ตัวเขาไร้ซึ่งคุณนะนั่นหมายถึงเขาอาจจะจากไปด้วยความรู้สึกของคำพูดที่อ่อนโยนนะคำพูดที่ให้ความหวังคำพูดที่แบบ เหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้โดยที่ตัวเขาเนี่ยหันไปทิศทางอื่นเรียบร้อยและอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่มีการเติบโตในมุมมองของเขาที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไปเรียบร้อยแล้วแต่ตัวคุณอะยังวนอยู่กับอดีตกับปัจจุบัน แต่อนาคตเนี่ยมันมีแค่ตัวเขาคุณรอเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาอาจจะไม่ได้รอคุณก็ได้เดี๋ยวเรามาเปิดความรู้สึกนี้กันนะคะ ขอเช็คนิดนึงนะก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องเนี่ยเราจะตอบโจทย์พยากรณ์ว่าคุณพร้อมตัดใจแล้วใช่ไหม 2 คุณเลิกคอยราศีเหล่านี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีราศีนักษัตรปรากฏขึ้นค่ะใจคุณไม่ อะไรนะไม่คิดถึงเขาอีกแล้วใช่ไหมขอดูหน่อยขอดูความใจแข็ง คุณจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่จะลืมรักเก่าใช่หรือไม่วันนี้ตอบโจทย์ให้ค่ะก่อนอื่นนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์แบบเชิงภาพรวมนะคะเราไม่ได้นำดวงใครมาตั้งดังนั้นแม้ว่าจะสมพงษ์สัมพันธ์แล้วคุณรู้สึกเป็นเรื่องราวของคุณนะจน Amazing นะแม่นยำแต่ก็อย่าเพิ่งนำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินชี้วัดนะคะมันก็เป็นการอ่านดวงรวมนะคะและบางคนอาจจะไม่ได้สมพงษ์สัมพันธ์ส่วนใครสนใจเรียนไพ่ยิปซีนะคะสนใจที่จะ สนใจคู่มือนะคะไพ่78ดอประตูชีวิตทั้ง78บาน200กว่าหน้า A4 ขาวดำนะคะแล้วก็ใครอยากเรียนไพ่นะอยากเรียนไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะสามารถทักถาม ID Line อยู่หน้าปก YouTube นะคะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้เราเปิดการสอนไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้คนที่มองว่าทำไมเนาะไพ่78ใบจำความหมายได้หมดแต่เชื่อมโยงไม่ได้บางคนพอเชื่อมโยงได้แต่ทำไมการเชื่อมโยงของเราไม่ไปสมพงษ์สัมพันธ์กับคนที่มาดูดวงกับเราวันนักพยากรณ์นะคะถ้าอยากจะให้โอกาสนักพยากรณ์คนนี้เป็นคนที่ช่วยสอนก็ยินดีนะคะก็ติดต่อมาอย่างที่บอก ID Line อยู่หน้าปก YouTube นะคะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้รวมถึงคนที่สนใจอยากพูดคุยในเรื่องของการดูดวงกับนักพยากรณ์ด้วยนะคะอ่ะมา เมื่อเรามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะเรามาดูกันก่อนในภาพรวมพลังงานความรักก่อนนะคะว่าณเวลานี้นะคะคุณยังมองเขาเป็นตำแหน่งของ ความรักแสดงว่าอาจจะมีบางมุมบางเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยยังเชื่อมโยงยังมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือข่าวคราวกันบ้าง อาจจะมีการทักบ้างทักแบบ จะเป็นในอารมณ์ความรู้สึกใด มันก็เหมือนเป็นการทักกันห่างๆอยู่นะคะพอสมควรแต่คุณรู้สึกว่าเขายังรักคุณอยู่ คุณรู้สึกว่าเขายังห่วงใยคุณอยู่แม้ว่าโชคชะตาเนี่ยมันก็หมุนเดินหน้าไปแล้วมันหมุนเดินหน้าแล้วมันก็เดินหน้ามาในตำแหน่งที่เขาก็เดินจรไปแล้วเขาก็เดินออกเขาก็เดินทางของเขาในวิถีชีวิตของเขาไปเรียบร้อยในตำแหน่งนี้แต่คุณยังรู้สึกว่าเราทั้งคู่เนี่ยอาจจะกลับมาด้วยโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรมอะไรนะเทพเทวาอาจจะนำพาให้คุณทั้งคู่กลับมาเป็น The Lover กลับมาเป็นคนรักกันอีกครั้งหนึ่งคุณน่ะกำลังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณกำลังพึ่งโชคชะตานะคะพอเข้าสู่ตำแหน่ง6เนี่ย คุณก็รู้สึกว่ายิ่งนานวันไปเนี่ยบางครั้งเขาก็ดูคุยบางครั้งเขาก็ไม่คุยบางครั้งเขาก็เงียบหายนะคะ The World ค่ะแต่คุณก็เชื่อว่าเขาอาจจะส่องเราอยู่อะคุณมีแง่มุมในการคิดในมุมของคุณคุณมองว่ายังไงเขาก็ต้องส่องคุณอยู่เพราะบางครั้งเนี่ยเขาก็มากดสติกเกอร์หรือมาพิมพ์อะไรบ้างแต่การสื่อสารการพูดคุยอ่ะมันเป็นอะไรที่ก้าวดาบก็คือ ก็ไม่มีอะไรคุยแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรที่เขาจะติดต่อคุณหรือบางทีการคุยก็ห่างกันไปจนคุณรู้สึกถึงความเงียบที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งนี้คุณรู้สึกว่าเขาไป แล้วคุณเหมือนอยู่ในตำแหน่งของราชินีดาบคุณรู้สึกบางครั้งคุณเกลี้ยกล่อมในตัวเองก็คือรอทำไมวะทำไมฉันจะต้องรอละ เขาไม่สนบางครั้งคุณดูเกลี้ยกล่อมกับความรู้สึกของตัวเองกับตัวเองว่าเฮ้ยต้องเข้มแข็งเขาไปแล้ว เรายังอยู่และอยู่ บนเหมือนคุณยืนอยู่บนก้อน เหมือนยืนอยู่บนปลายแหลมของกระจกนะแล้วทำไมต้องคอยแต่อีกใจหนึ่งของคุณน่ะก็ยังมีความก้ำกึ่งนะคะและคุณก็รู้สึกว่าเขาน่าจะมี The Lover น่าจะมีคนรัก และคุณอาจจะเป็น คนที่คุยในตำแหน่งที่เปลี่ยนไปหรือเป็นตำแหน่งสองก็ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะมีแฟนแล้วเผลอมาคุยกับคุณหรือเปล่า หรือเขามีแล้วมีคนอื่นไปแล้วคือตอนนี้คุณกำลังสับสนว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหนกันแน่ แต่สิ่งที่แน่นอนของไพ่ชุดนี้ก็คือบอกคุณอยู่ในตำแหน่งของวงล้ออยู่วงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยอยู่เหนือไพ่ตำแหน่งของคุณก็คือ9ดาบนั่นหมายถึงณปัจจุบันนี้วงล้อมันหมุนนาฬิกามันหมุนนาฬิกาข้อมือคุณหมุนเนี่ย คุณอยู่คุณนอนคนเดียว คุณอยู่คนเดียว คุณรู้อยู่เต็มอกเต็มใจเต็มสมองว่าเขาไปแล้ว แต่คุณยังรู้สึกตัดใจไม่ได้ แล้วคุณกำลังรู้สึกว่าเราคุยกับเขาเราอยู่ในตำแหน่งไหนหรือว่าเราเป็นตำแหน่งซ่อน ซึ่งคุณก็มองว่าหรือเราอาจจะเป็นคนคุยซ้อนของเขา เนี่ยคุณกำลังงงหัวใจตัวเองว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหน ของการสื่อสารของเขากันแน่ แต่ตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ชัดเจนที่สุดคือคุณอยู่คนเดียว เขาไม่ได้ยืนกับคุณเขาเป็นอัศวินหลีอัศวินคทาเขาไปแล้ว เขาไปในเวของเขาเดินทางไปในเส้นทางชีวิตของเขาซึ่งเส้นทางนั้นคุณกำลังจินตนาการต่อว่า เขายังมีทักมาบ้างเนาะเขายังมีคุยแล้ว คุณก็รู้สึกว่าเขามีแฟนแต่ทำไมคุณยังไม่ตัดใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่าหรือว่าเราจะกลายเป็นคนที่สองในชีวิตของเขาไปแล้วจากคนที่หนึ่งเปลี่ยนสถานะเป็นคนที่สองหรือเปล่าอันนี้คุณคิดเองหมดเลยนะคะ การคิดเองอย่างนี้ไม่ใช่การคิดเองที่เป็นพลังงานของการคุยกับเพื่อนแต่เป็นการคิดในมุมหัวใจของคุณเวลาคุณอยู่คนเดียวนะคะนั่นแหละคุณก็คิดเกี่ยวกับพลังงานของเขาที่คุณน่าจะคาดเดาความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมเราหรอกแหมลำบากมาด้วยกัน ไม่ลืมเราหรอกเคยทุกข์เคยอดมาด้วยกันมันเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ลืมแต่เขาลืมหรือเปล่าถ้าเขาไม่ลืมเขาจะเดินออกจากชีวิตของคุณทำไมตั้งแต่ต้นลองทบทวนดู มาเรามาขยายความใน โจทย์ของการพยากรณ์ข้อนี้ของเราดีกว่าว่าคุณพร้อมตัดใจแล้วหรือยังขอดูใบที่1ค่ะ10ดาบไพ่แรกบอกคุณพร้อมตัดใจนะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่าราศีของเขาคืออะไร คุณพร้อมตัดใจคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตก้าวเดินไปอย่าง เป็นเขาเรียกอย่างคนโสดอย่างเพียงลำพังคุณมองว่าตัวคุณก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกคุณก็นั่งทำมาหากินคุณก็ มีเส้นทางของคุณคุณคิดนะว่าคุณจะตัดใจแล้วนะคะตำแหน่งที่3คุณมองว่าคุณอยากจะมีอนาคตที่ดีกับใครสักคนที่ดีที่เป็นพลังงานบวกที่ดีในการสร้างครอบครัว สร้างเส้นทางความรักที่เราเดินไปด้วยกันเราพร้อมไปด้วยกันคุณพร้อมมากที่อยากจะเปิดความสัมพันธ์ใหม่อ่ะโอเคแสดงว่าคุณรู้การขึ้นไพ่ใบแรก10ดาบบางคนบอก10ดาบไม่ดีแต่เรามาในหัวข้อที่คุณพร้อมตัดใจแล้วหรือยังแล้วขึ้น10ดาบมาคุณพร้อมตัดใจแม้ว่าจะเสียใจ เจ็บปวดแต่ก็พร้อมที่จะตัดใจนะคะ แต่พอสักพักหนึ่งอารมณ์ของคุณเกิดการ เขาเรียกว่าสวิงก็คือเกิดการแบบไม่แน่นอนมันก็จะมีความแวบของใจของคุณเวลาที่เขาทักมา คุยบ้างส่องคุณแล้วคุณเห็นจากระบบที่รายงานบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยคุณก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ พอถึงเขาคุยมามั่งทักมามั่งหรืออะไรมามั่งคุณกลับกระสับกระส่ายหัวใจแล้วคุณก็รู้สึกว่ายังไงกลับมา 50-50 นะคะและบอกให้เลยว่าดวงคุณอะอย่างที่บอกไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอก คุณเนี่ยมีดวงการงานคุณมีเกณฑ์ในการทำงานมีเส้นทางชีวิตและอาชีพแต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ปรารถนาในรักใหม่แล้วแต่พอเขาทักมาปุ๊บคุณก็แบบใจของคุณก็วอกแวก 50-50 แล้ว และคุณเชื่อไหมในดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีตำแหน่งของคนที่มารักและมีตำแหน่งของเทพอุ้มสมนั่นหมายถึงคุณมีโอกาสที่จะพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่คุณเลือกที่จะไม่มองเห็นโอกาสนั้นคุณรู้สึกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโชคชะตาบางอย่างนำพาให้คุณได้รู้จักใครสักคนหนึ่งที่ดีอ่ะที่เขาพร้อมที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณแต่คุณก็ยังเมินหน้าหนียังขอคิดดูก่อนยังขอประวิงเวลายังขอที่จะใจเย็นๆกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่และคุณก็รู้สึกสับสนทุกครั้งที่อดีตของคุณน่ะติดต่อกลับมาเอาดีๆนะคุณพร้อมตัดใจมากแบบเคลียร์คัดหัวใจเลยเคลียร์ใจแต่พอเจ้าตัวต้นเหตุคือคนคนนั้นทักมานิดนึงหรือว่า ส่งสัญญาณมานิดนึงคุณก็ปั่นป่วนแล้ว แล้วมันก็ทำให้คุณปิดกั้นดวงคุณก็ไม่เปิดกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบ ขนาดเทพอุ้มสมมาให้คุณยังไม่เปิดใจเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะเรามาดูต่อในตำแหน่งของ โจทย์ต่อมานะคะคุณเลิกคอยราศีเหล่านี้แล้วใช่ไหมคุณเลิกคอยราศีเหล่านี้แล้วใช่ไหม คุณอยู่ในตำแหน่ง2คุณไม่ได้บอกว่าตัวของคุณน่ะเลิกคอย แต่คุณกลับรู้สึกว่า เราคุยกับเขาลับๆหรือเปล่าคุณยังมีความพึงพอใจ นิดๆว่าเราก็ยังได้คุยกับเขาอยู่ในตำแหน่ง High Priestess แต่คุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่ใช่ตัวจริงคุณรู้นะว่าตอนนี้คุณไม่ใช่ตัวจริง แต่คุณรู้สึกว่าการที่ได้คุยกับเขาบ้าง จะมากจะน้อยจะนิดจะหน่อยมันเป็น อะไรที่ดีเนาะแต่คุณก็ได้คำตอบอย่างแท้จริงค่ะว่าตัวคุณไม่น่าจะใช่ ความสัมพันธ์คนปัจจุบันของเขาแน่นอนแล้ว พอคุณคิดได้แบบนั้นอ่ะบางครั้งคุณก็ justice ตัวเองเนาะก็คือแบบโอเคฉันหยุด ฉันเพียงพอละฉันไม่เอาละ ฉันขอยุติคุณมีเหตุมีผลอย่างสุดโต่งเพื่อที่จะเปิดดวงความรักนะ คุณพร้อมโอ้พลังงานคุณแล้วคุณรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะเป็นตำแหน่งของความรักเป็นตำแหน่งของทางเลือกของเขาไปละ นะคะต่อให้คุณมาคนแรกก็ตามนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขามีคนรักแล้วพลังงานไพ่เนี่ยพอเราโจทย์ถามว่าคุณเลิกคอยราศีนี้แล้วใช่ไหมคุณขึ้นมาแจ่มชัดในมุมของการเลิกคอยว่าโอเค คุณจะเลิกคอยแล้วคุณจะใช้เหตุและผลแล้วคุณก็ จะใช้ชีวิตไปในมุมของคุณนี่แหละ คุณต้องแยกระหว่าง พันทัดแรกนะที่บอกคุณพร้อมตัดใจหรือยังคุณยังไม่ได้พร้อมตัดใจคุณยังมีเยื่อใย คุณยังมีความทรงจำ แต่พอโจทย์ถามว่าคุณจะเลิกคอยไหม ใจคุณตอนนี้เหมือนกำลังจะ เดินทางไปในเส้นของการยุติการรอคอยคือจะเลิกคอยแล้วล่ะ นะคะเพียงแต่คุณยังจดจำได้ยังมีความทรงจำกับอดีตคนรักของคุณที่ผูกพันทางใจตอนเนี้ยทั้งที่ตอนนี้เราทั้งสองคนเลิกกัน ราศีดังต่อไปนี้ค่ะเป็นราศีที่ต้องใช้คำว่าคุณจะเลิกคอยอย่างถาวรละคุณเริ่มได้มุมมองใหม่ๆได้สติละ และคนคนนั้นที่คุณจะเลิกคอยเขาก็คือคนราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะ ราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมคุณจะเลิกคอยเขาและถ้าเป็นนักษัตรก็จะเป็นคนนักษัตรนะคะปีชวดนะคะปีกุลปีขานปีเถาะปีวอกและปีรากานี่คือคนที่คุณอยากจะเลิกคอยเขาค่ะ เมื่อเลิกอยากเลิกคอยนะคะก็ถือว่าดีแล้วล่ะใจคุณจะได้ เปิดแล้วก็ผ่องใสนะคะทีนี้เราไปดูกันนิดนึงว่าใจคุณจะไม่คิดถึงเขาอีกแล้วใช่ไหมใจคุณจะไม่คิดถึงเขาอีกแล้วใช่ไหมไพ่สามดาบไม่คิดแล้วค่ะคุณเริ่มรู้สึกตัวแล้วค่ะว่ามันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าการได้คุยกับเขาคุณไม่ใช่ตำแหน่งหนึ่งคุณกลายเป็นคนรอคอยคุณกลายเป็นคนที่อาจจะมาทำให้ ตัวเองช้ำด้วย เป็นรักซ้อนรักสามเศร้า คือคุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ คุณโดนมาแบบนี้และคุณก็ไม่อยากเจอแบบนี้แล้วนะคะ The Lover คุณกำลังรู้ตัวเลยว่าเขาเอาเก็บคุณเอาไว้ในตำแหน่งของรักซ้อนรักสามเศร้า กลายเป็นตำแหน่งที่ดู เป็นตำแหน่งที่คุณเกลียดเพราะคุณเคยโดนรักซ้อนมาแล้วมันก็ทำให้คุณเป็นคนโสดแล้วตอนนี้เขามาคุยกับคุณคุณก็กลายเป็นรักซ้อนอีก คุณก็เลยรู้สึกว่ามันน้ำเน่านะคะ The Moon ค่ะมันทุกข์ใจมันคิดวนเวียนมันไปไหนไม่รอดมันจะวนๆเวียนๆอยู่กับสิ่งเหล่านี้ซึ่งคุณรู้สึกคุณหงุดหงิดเต็มประดา นะคะคุณหงุดหงิดมากคุณไม่อยากอยู่ในเกณฑ์นี้นี่ไง ดาบหนึ่งค่ะคุณจะกล้าหาญและพังทลายความรู้สึกนี้คุณจะแยกขาดให้ออกระหว่างความรักที่มันเป็นความรักทางเลือกความรักซ้อน คุณไม่ได้ต้องการแบบนี้แต่คุณกำลังตกอยู่ในตำแหน่งนี้นะ คุณไม่ได้ญาติดีกับแฟนใหม่ของเขาหรอกแต่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะ มาดูเป็นคนที่เป็นรักซ้อนของเขา ทั้งที่คุณมาก่อนคุณไม่อยากให้อยู่ในภวังค์นี้6เหรียญคุณจะอโหสิกรรมให้กับทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์เพียงเพื่อคุณจะได้ไม่หมุนขุ่นมัวไม่นั่งคิดมากคุณจะกล้าหาญที่จะโอเค ฉันจะเดินออกจากชีวิตคุณแล้วนะ แต่คุณจะเดินออกมาอย่างเหนือกว่าในความรู้สึกที่เหนือกว่าคือ ฉันอะ ให้อภัยเธอนะฉันยกโทษเธอนะ อโหสิกรรมให้เธอนะ และฉันจะออกไปจากชีวิตเธอและฉันจะไม่ให้เธอติดต่อฉันอีกและฉันจะมีความสุข ไม่ต้องมาคาราคาซังนะแทงกักกันอยู่แบบนี้นะคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจจบความรู้สึกนี้และเดินออกไปอย่างแบบโอเคฉันจะจบแล้วนะฉันจะเธอทักมาฉันก็จะไม่ทักตอบแล้วนะคะก็จะเป็นอารมณ์นี้ คุณจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่จะลืมรักเก่าในรูปแบบใดโอ้เข้มแข็ง4ใบโอ้นี่ไง คุณจะลืมคุณจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่แบบไหนรู้ป่ะ แบบเก็บตัวเงียบ แบบฉันขออยู่คนเดียว ฉันขอเพิ่มพูนความรู้ความสามารถของฉันเขาเรียกว่า บ้าพลังในการเรียนไปเลยบ้าพลังในการทำงานไปเลย แล้วก็จะอยู่เงียบๆยังไม่อยากมีแฟนยังไม่อยากติดต่อใคร นะคะแต่ก็ยังรับรู้โลกภายนอกยังไม่ได้ปลีกตัวหรือ introvert หรือ private ขนาดนั้นฉันก็ยังรับรู้เรื่องโลกภายนอกแต่ฉันไม่อยากยุ่งกับใคร พักใจอยากอยู่กับตัวเองอยากศึกษาตัวเองอยากเรียนรู้อยากให้กำลังใจ นะคะขออยู่เงียบๆก่อนนะคะคุณจะขออยู่เงียบๆนะคะแล้วคุณจะพร้อมในการเปิดรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่คุณขอกลับไปอยู่กับพี่น้องกลับไปอยู่กับครอบครัวกลับไปอยู่กับเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เป็นหลุมหลบภัยที่ดีนะ ไปกลับไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบที่ไม่เป็นมลพิษตัวเองย่อมไม่ทำให้ตัวเองเสียใจ คุณจะขอเข้าไปเยียวยาตัวเองพักใจนั่นแหละบางคนก็ไปเที่ยวทะเล บางไปเที่ยวคนเดียวให้มันแบบสุดใจพักใจแล้วกลับมาอยู่กับอ้อมกอดของคนที่เรารักคือครอบครัวเพื่อนฝูงพี่น้อง The Sun คุณจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เหมือนเกิดใหม่ นะคะเหมือนต้นไม้ต้องแสงแดดอะ สังเคราะห์แสงเจริญงอกงามออกลูกออกดอกออกผลคุณจะเป็นคนใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่เกิดความรู้สึกใหม่นะคะเป็นคนที่อยู่ในมุมมองใหม่ The Sun โคตรดีนะ แล้วคุณก็จะแสวงหาความสำเร็จทุ่มเทให้กับเรื่องการทำงานทุ่มเทให้กับเกียรติยศชื่อเสียงซึ่งคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่คุณพยายามมันย่อมไม่ทรยศคุณอย่างแน่นอนกับคนสนิทมิตรสหายคุณจะเป็นตัวของตัวเองที่ พร้อมที่จะเติบโตนะในเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมและดีมากๆและคุณก็จะไม่กลับไป อยู่ในความหมองมัวคุณเห็นไพ่ เทวทูตตรงนี้ไหมคะที่เป็นคนโผล่หน้ามาจากท้องฟ้าติดปีกตรงเนี้ยนะคะแล้วท้องฟ้าเนี่ยเป็นท้องฟ้าที่มืดมัวแล้วมองกับความทุกข์คุณจะมองเห็นความทุกข์กับเวทนาคุณผ่านตรงนี้มาแล้วคุณจะมองเห็นการที่เรากลายเป็นคนถูกทอดทิ้ง แล้วคุณจะมองเห็นตัวคุณในเวที่เรากลายเป็นรักซ้อนคุณจะตกผลึกความคิดว่าในวันที่เราทุกข์เราไม่เหลือใครจริงๆเนาะแต่ณตอนนี้คุณจะกลับมาเอาความ วิบัติในเรื่องของความรักเอาความทุกข์เนี่ยคุณจะไม่ทุกข์แล้วนะแต่คุณจะเอาผลลัพธ์ของมันเนี่ยมาสอนตัวเองว่าไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้และไม่ควรจะจดจำคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณคือเขาเรียกว่า พอได้อยู่ในโหมดคนเดียวใบที่หนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็นว่าคุณจะมองเห็นความทุกข์เหล่านี้เป็นเรื่องโอเคมันก็เป็นปกติช่วงเวลาหนึ่งอ่ะแต่คุณหลุดแล้วไงคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณจะไม่ย้อนกลับไปในความทุกข์นั้นคุณจะไม่ย้อนกลับไปในความแร้งแค้นของหัวใจที่ใครสักคนทำกับคุณนะและก็จะไม่ย้อนกลับไปกับคนเดิมๆที่ทำให้คุณทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นคุณพร้อมเป็น The Sun คือ พร้อมเกิดใหม่พร้อมขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่คุณพร้อมที่จะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ เป็นตัวของตัวเองแบบมีความสุขที่สุดนะแล้วก็แสวงหาความสำเร็จในมุมของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดก็ถือว่าใช้ได้ค่ะกับเรื่องราวพลังงานความรักของคุณนะคะก็ดีใจด้วยดีใจด้วยกับเรื่องราวนี้นะคุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เป็น The Sun พระอาทิตย์นะ ให้ยกตัวอย่างคือเทพพระอาทิตย์คือยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยฮะ ใครๆก็แหมโลกเราขาดพระอาทิตย์ได้ที่ไหนคุณก็รู้สึกว่าตัวเองจะต้องดีขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นและเป็นเวอร์ชั่นที่ใครๆก็อยากได้คุณ และคุณจะต้องเป็นผู้เลือกค่ะนี่คือเรื่องราวของคุณนะคะชาวธาตุลมฝากคนใจดีนะคะ ช่องเล็กๆน้อยๆนะคะกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหรือจะปันบุญกันได้ตาม description ได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากจะแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาผู้แชร์ที่ใจดีเอ็นดูเนี่ยแชร์คลิปนี้ได้มีขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ได้เป็น The Sun ได้เป็น ได้ทรงพลังในความคิดของตัวเองและเป็นตัวของตัวเองแบบ 100% และความรักดีๆย่อมมีกับคนที่มองเห็นค่าของตัวเองเสมอค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะฝาก Super Thanks กดปุ่มขอบคุณหรือแชร์นะคะ